ติดตามข่าวสารและความรู้ดีๆ จากกองฝึกอบรมกรมทางหลวงได้ที่ Facebook YouTube X TikTok และเว็บไซต์กองฝึกอบรม
ในแง่การออกแบบเพื่อความปลอดภัยเนี่ยผมก็อยากจะพูดในภาพรวมเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องคำนึงถึงตั้งแต่ขั้นตอนตั้งแต่พูดคุยกันแรกเริ่มตั้งแต่การก่อนดีไซน์เลยนะแล้วในขั้นตอนการดีไซน์ หลังจากนั้นก่อนการที่เราจะ operate หน้างาน นะครับว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้าง แล้วก็ในขั้นตอนการ operate หน้างาน พร้อมทั้งด้วยเรื่อง maintenance นะครับ พูดถึงตั้งแต่ก่อนดีไซน์เลยนะครับ เป็นไปได้ขั้นแรกเนี่ยก็คือทางผู้ออกแบบ คน operate หรือว่าทาง เจ้าของงานก็แล้วแต่นะครับ ก็น่าจะมีการพูดคุยนะครับปรึกษาเพื่อ set up condition ต่างๆ เป็นข้อมูลก่อนการดีไซน์นะครับ ไม่ว่าจะ concept จะเลือก concept แบบไหน เพราะจริงๆ launcher ก็มีหลายประเภทนะครับ แล้วก็ต้อง set up เรื่อง criteria นะครับ เรื่อง loading ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัว design code เนี่ย เราใช้กันอยู่ในการดีไซน์ตัว launcher เนี่ยจะใช้โค้ด FEM โค้ดตัวนี้เป็นโค้ดสำหรับการ ดีไซน์อุปกรณ์ เครื่องมือหนักลักษณะนี้โดยเฉพาะ เช่นการดีไซน์ gantry การดีไซน์ tower crane รวมถึงการดีไซน์ตัว launcher ด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ในการยกนะครับ ซึ่งชื่อเขาคือ Heavy Lifting Applicant นะครับ ก็คืออุปกรณ์สำหรับยกของหนัก นะครับ เพราะว่าในโค้ดตัวนี้เนี่ยมันจะมีระบุ ในหลาย ๆ load case ชัดเจนดีนะครับ อย่างเช่นเรื่อง wind load นะฮะว่า อนุญาต wind speed เท่าไหร่ให้ operate ได้ หรือว่าให้ยกได้ให้ launch ได้ หรือ wind speed เกินเท่านี้ต้องหยุดในเคสที่หนักมาก ๆ อย่างเช่นบางพื้นที่อย่างเช่นที่ผมเคยดีไซน์ใน ฮ่องกงเนี่ยมันมีบางช่วงมีไต้ฝุ่นเข้า นะครับก็ต้องดีไซน์ว่าตรงนั้นห้าม operate นอกจากห้าม operate แล้วจะต้องดีไซน์ว่าแล้วตัว launcher เราเนี่ยจะต้องยึดรั้ง tie down อะไรยังไง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายระหว่างพายุเข้านะครับ โค้ดตัวนี้ก็เลยจะละเอียดไปในแง่มุมนั้นก็เหมาะสำหรับการใช้ในการดีไซน์ตัว launcher นะครับ นอกจากนั้นก็ต้องมี การนั่งคุยแล้วก็เลือก equipment นะที่เราจะเอามาใช้ในตัว launcher ของเรานะไอตัวเรื่อง material ก็คือเกรดเหล็กนะครับ กับพวกอุปกรณ์การยกทั้งหลายนะครับ ทำไมถึงต้องมีการพูดคุยกันในเรื่องแบบนี้ เพราะว่าอย่างเช่นเรื่อง equipment เนี่ยอย่างเช่นการ launch truss เนี่ย operator แต่ละทีมเนี่ยบางทีก็ถนัดไม่เหมือนกัน ต้นทุนของ equipment ก็ไม่เหมือนกัน นี่ก็แล้วแต่ว่าทางผู้ดำเนินงานเนี่ยเขาอยากจะได้แบบไหนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาอยู่ในขั้นตอนการดีไซน์นะฮะในขั้นตอนการดีไซน์เนี่ยแน่นอนฮะก็คือเราก็ต้อง produce shop drawing ขึ้นมา เพื่อให้ทาง fabricator เนี่ยเอา ไป fabricate ได้นะครับ แล้วก็ต้องมี calculation sheet เป็นตัว support อันนี้เป็นขั้นตอนปกติอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการเช็ค permanent structure เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนที่เราเอา launcher เราขึ้นไป operate เนี่ย ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันก็ต้องไป support อยู่บนตัว permanent structure นอกจาก produce shop drawing แล้วเราต้อง produce method statement นะครับว่า method statement นี่คือขั้นตอนการก่อสร้างนั่นแหละครับ นอกจากนั้นเนี่ยจาก method statement เนี่ยเราก็พัฒนาต่อเป็นตัว ITP นะหรือว่า inspection and test plan ก็คือ เรียกว่าเป็นตัว บ่งชี้นะฮะในแต่ละขั้นตอนเนี่ยจาก method statement ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยว่าขั้นตอนไหนเนี่ย มีความสำคัญแล้วจะต้องมีการตรวจเช็คอย่างไร มีอะไรเป็นตัววัดนะว่าเช็คอันนี้ ผ่านหรือไม่ผ่าน เดินต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตัว ITP เนี่ยมันก็จะส่งต่อลงมาถึงเป็นตัว checklist นะจาก ITP เนี่ยถ้าเรารู้ว่าในแต่ละขั้นตอนนี้จะต้องเช็คอะไรบ้าง ทีนี้อยากจะยกตัวอย่างให้ดูสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องเช็ค permanent structure นะฮะเพราะเป็นขั้นตอนที่ สำคัญเหมือนกัน แล้วก็ละเลยไม่ได้นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะหลังจากที่เราดีไซน์เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าสู่ขั้นตอนการ fabrication สมัยนี้โรง fab ใหญ่ๆเขาก็น่าจะมี QC procedure ของเขาอยู่แล้วนะหรือบางที่เป็นมี ISO certified ด้วยซ้ำไปนะครับ คือตัว launcher เราไม่ได้มีเฉพาะโครงสร้างเหล็กอย่างเดียวใช่ไหมครับ มันมีทั้งระบบไฮดรอลิกที่ทำงานอยู่ใน launcher แล้วมีทั้งระบบไฟฟ้า ที่ต่อสายไฟเพื่อส่งไฟไปยังระบบไฮดรอลิก หรือไปยังมอเตอร์ หรือไปยัง winch หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับพวกนี้ก็ต้องมีการ ดีไซน์แล้วก็ตรวจสอบโดยวิศวกร mechanic หรือว่าวิศวกรทางด้านไฟฟ้า นะฮะแล้วส่วนใหญ่หลังจากที่ fabricate เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการ verify by ด้วยวิธี load test นะ ซึ่งบางทีบางครั้งก็จะมาทำที่หน้างานในภาพรวม ทีนี้ในหลาย ๆ เคสเนี่ย เราไม่ได้ใช้เฉพาะตัว launcher ใหม่ ในหลาย ๆ เคสเราเอา launcher เก่ากลับมาใช้ นะครับ เพราะว่า launcher เก่า หลังจากเสร็จโครงการหนึ่งแล้วเนี่ย ตัวของ launcher ก็ยังใช้ได้ หรือว่าเสร็จโครงการไปแล้ว launcher นี้ก็ถูกเอาไปกองเก็บเอาไว้นะเพื่อที่จะเอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ทีนี้การใช้ ตัว launcher เก่าหรือว่า existing launching เนี่ย ก็ต้องมีการนำมาเช็คนะครับ ก่อนที่จะเอามาใช้งานนะฮะ ก็อันนี้ก็คือที่ผม list มาก็เป็น guideline นะเป็นแนวทางที่เราจะต้องเอามาเช็คก่อนที่เราจะเอานำมาใช้ หรือก่อนที่เราจะนำไปดีไซน์หรือ modify อะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็จริงๆ เรื่องแรกเลยก็ต้องเช็คตัว overall dimension นะฮะว่ามันยัง ถูกต้องตามแบบเดิมอยู่หรือเปล่านะฮะแล้วก็ดูตัว ร่องรอยความเสียหายนะฮะโดยภาพรวมว่ามีร่องรอยความเสียหายมีบุบมี บิดเบี้ยวอะไรตรงไหนหรือเปล่านะฮะหลังจากนั้นก็ต้องเช็คลงใน detail นะฮะก็คือเช็ครอยเชื่อมนะครับ ตาม critical joint นะถ้าดีไซเนอร์เขาก็จะระบุมาว่า ตรงจอยไหนบ้างที่มัน critical นะครับ อีกเรื่องนึงก็คือเช็คความหนานะเช็คความหนาของ plate ความหนาของ plate เหล็กนี่แหละ ถ้า launcher ตัวนั้นเนี่ยมีการใช้ shear pin ด้วย นะก็ shear pin นี่เป็นอุปกรณ์สำคัญนะก็ต้องเช็ค dimension ของ shear pin นะว่า diameter มันสึกกร่อนเสียขนาดอะไรไปหรือเปล่า นอกจากนั้นอุปกรณ์การยกถ้ามีการกลับมา reuse นะฮะ ก็ทั้งไม่ว่าจะอุปกรณ์การยกทั้งหลายไม่ว่าจะ PD bar สลิงหรือโซ่ หรือโบอะไรก็แล้วแต่นะฮะ จะนำมา reuse ก็ต้องมีการนำมาเช็คก่อนนะครับ ส่วนตัว equipment ไม่ว่าจะเป็นไฮดรอลิกหรือ winch หรือ มอเตอร์อะไรต่างๆ ก็ต้องมี mechanical engineer เนี่ย มา refurbish นะฮะ แล้วก็ verify ออกมา หลังจากที่เรา modify เสร็จแล้วเช็คเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนใช้จริงก็จะ verify ด้วย load test อีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างการเช็ค launcher นะฮะ เช็ครอยเชื่อมด้วยตัว UT นะครับ มีการวัด ขนาดพร้อมกับสำรวจความเสียหายหรือเปล่านะฮะ แล้วก็มีการเช็คความหนาของ plate สมัยนี้เขาก็จะมีตัว MT เขาเรียก MT gauge สามารถเช็คความหนาของ plate ในแต่ละจุดได้เลย นะก็ต้องมีการสำรวจก่อนที่จะนำไปใช้ ถ้าเราพบว่าความหนาเนี่ย มันโดนกัดกร่อนแล้วก็ บางไปกว่าเดิม ในการคำนวณเช็ค หรือการ modify ก็อาจจะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องลดความหนาลง นะครับ แต่ทางที่ดีนะฮะสำหรับท่านที่มี launcher อยู่เนี่ย ก็การเก็บรักษาก็สำคัญนะฮะถ้าท่านต้องการจะนำไปใช้ในโครงการถัดไปนะครับ ก็ต้อง เก็บรักษาไม่ให้ เกิดสนิมกัดกร่อนนะครับ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายทั้งตัวไฮดรอลิกทั้งหลาย อุปกรณ์ที่ไฟฟ้า winch มอเตอร์อะไรพวกนี้ ก็ต้องเก็บในร่มนะครับ หรือว่าเก็บในตู้อะไรก็แล้วแต่ นะถ้าพวกโครงสร้างเหล็ก มันอาจจะใหญ่โตต้องกองเก็บข้างนอก แต่ก็ต้องมีการหนุนไม่ให้น้ำขังนะครับ แล้วก็มีการดูแลรักษาหลังจากที่เราเตรียมการเรียบร้อยก็ถึงขั้นตอนที่เราจะนำมาใช้หน้างาน แต่ก่อนนำไปใช้เนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับ kick off meeting หรืออย่างหนึ่งก็เรียกว่า HAZIP HAZOP meeting นะครับ อย่างที่บอกว่าก่อนใช้ก็อาจจะมีการทำ load test นะฮะ มีการ training นะมีการ training นี่คือ train ตัวคน operator แล้วก็ในการ operate ก็คือระหว่างการ operate เนี่ยก็จะต้องมีการ monitoring นะฮะ สำรวจในขั้นตอนที่เราออกแบบตามที่ออกแบบมานะครับ แล้วถ้าเกิดขั้นตอนไหนเนี่ยมันทำไม่ได้ หรือมีปัญหาฝ่าย operate หน้างานเนี่ยก็ไม่ควรจะแก้ปัญหาเองนะควรจะนำปัญหานั้นกลับมาปรึกษากับทางดีไซเนอร์ นะฮะเพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน เพราะว่าเราต้องยอมรับความจริงเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับงาน Operate Launcher เนี่ยเท่าที่ผมเคยเจอมา จากปัญหาที่เคยเจอมานะบางครั้งเนี่ยแน่นอนคนดีไซน์ไม่ใช่คนไป operate หน้างาน คน operate หน้างานก็ไม่ใช่คนที่ดีไซน์ บางทีความเข้าใจหรือมุมมองเนี่ยมันจะต่างกันนะไอ้ตรงนี้จะต้องมีการพูดคุยกันเยอะๆ เพื่อทำความเข้าใจให้ตรงกัน แล้วก็ operate ได้อย่างถูกต้องนะครับ ในงานดีไซน์เราก็จะ produce ตัวแบบออกมา ทั้งแบบในภาพรวม ทั้งแบบ shop drawing เพื่อการ fabricate นะครับ ในแบบเนี่ยก็จะพยายามจะระบุ ขั้นตอนแล้วก็ความสำคัญอะไรต่างๆเนี่ย ไปให้หมดนะครับ เช่น span maximum เท่าไหร่ หรือ minimum เท่าไหร่ นะ launch ได้ที่ radius เท่าไหร่ span โค้งเนี่ยรับได้ที่ radius เท่าไหร่ แล้วก็ ตัวการยกนอกจากยกภายใน span แล้วยกจากหน้า span ก็ยกได้นะฮะยกข้ามจากหน้า span เนี่ยก็ยกได้ ในกรณีที่เราไปข้าม ลำคลองหรืออะไรประมาณนี้ซึ่งเราไม่สามารถส่งใต้ launcher ได้แล้วต้องส่งหลังหรือส่งหน้า นะก็จะมีระบุว่า คำว่ายกได้เนี่ยยกได้ที่ระยะกี่เมตร ไม่เกินกี่เมตร ถ้าเกินกว่านี้ก็ยกไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพ cross section ของตัว launcher ในแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็ แล้วก็โชว์อุปกรณ์ ที่ใช้ในงานนะแล้วก็พร้อมทั้งระบุรายละเอียด นอกจากนั้นก็จะมี ข้อมูลแยกในอุปกรณ์ในแต่ละชิ้นส่วนของตัว launcher ด้วย นะเช่นพวกกล่องล้อนะหรือในภาพนี้คือตัวกล่องล้อหรือตัวขาหน้านะฮะ ว่า มันจะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็ มีขนาดเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรติดอยู่บ้าง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัว method statement ก็คือขั้นตอน การ operate หรือขั้นตอนการทำงานนั่นแหละครับ อันนี้ก็ จะแสดงแต่ละขั้นตอนโดยละเอียดนะครับ ว่าการ launch ทำยังไง แล้วก็ต้อง operate อะไรยังไงบ้างนะถ้าสังเกตดูใน detail จริง ๆ แล้วเนี่ย ที่จุด support เนี่ยจะมี mark สีเขียวสีแดงอยู่ นะเพราะในแต่ละขั้นตอนเนี่ยการ activate อย่างเช่น activate ขาหน้า แล้วก็ย้าย support มาแล้ว activate ตัว support แล้วก็ deactivate ก็คือเอาน้ำหนักออกจากขาหน้าอะไรประมาณนี้ในแก่ขั้นตอนเนี่ยเขาก็จะมีการระบุอย่างชัดเจน นะว่าขั้นตอนนี้ต้องน้ำหนักจะต้องอยู่ที่ตัวไหน น้ำหนักต้องไม่อยู่ที่ตัวไหน ผู้ปฏิบัติเนี่ยจะต้องเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตาม นะครับโดยไม่ข้ามขั้นตอน นะฮะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการยกก็เช่นกันนะครับ ก็จะมี วิธีการแสดงให้ดูนะทั้งยก ภายใน span หรือยกจากข้างหน้า หรือบางครั้งก็ส่ง segment จากข้างหลัง นะครับ ก็แล้วแต่ condition ของแต่ละงาน จนถึงขั้นตอนการดึงลวด นะครับ แล้วก็ทำ load transfer เป็นการเสร็จสิ้นของ span นั้น แล้วก็ launch ตัว launcher เนี่ยไปทำ span ต่อไปนะครับ ในการ operate การ launch เข้าทางโค้งเนี่ยมันก็จะมีอันตรายของมันอยู่นะฮะแล้วก็จริงๆเนี่ยในขั้นนี้เราก็ต้องทำ method แยกออกมาต่างหาก ว่าการ launch เข้าโค้งเนี่ยจะต้อง launch ในลักษณะไหน แล้วก็ปัดตัว launcher เนี่ยณ support ไหนนะฮะ จะเห็นว่าในแต่ละจังหวะมันก็จะส่งผลไปถึงตัว load บน permanent structure เหมือนกัน นะเพราะ load มันก็จะมีการย้ายตำแหน่งนะครับ แล้วก็ บางครั้งการ launch เข้าน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วยซ้ำไป เลยน้ำหนักมันจะเยื้องศูนย์อีกต่างหากนะเพราะว่ามัน กำลังเข้าโค้งอยู่ ซึ่งตัวนี้จะต้องมีการคำนึงถึง มีการออกแบบไว้ก่อนนะครับ พร้อมทั้งเช็ค permanent structure ไว้ก่อนว่ามันรับได้ ถ้า permanent structure รับไม่ได้ จะ แก้ปัญหาด้วยวิธีไหนก็ต้องหา solution ไปเลย เช่นจะมี tower มารองรับช่วย ที่จะรับเสา เราต้องลองทำบนกระดาษให้ได้ก่อนนะฮะ ในโดยรายละเอียดแล้วเนี่ย ถ้าทำบนกระดาษเนี่ยยังไม่เคลียร์ยังไม่มีภาพที่ชัดเจนนะ ไม่ต้องไปทำหน้างานเลยครับไม่งั้นอันตรายแน่นอน มีการเช็ค permanent structure มีการดีไซน์อุปกรณ์เสริมอะไรเรียบร้อย แล้วถึงทำความเข้าใจกับตัว operator ให้ operate ตามขั้นตอนที่เราออกแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ ตัวอย่างนะครับ ในการ launcher เข้าโค้ง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ITP นะฮะ ตัวอักษรอาจจะเล็กไปหน่อย แต่ก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ย มันจะเป็นการระบุในแต่ละขั้นตอนในแต่ละจุดต่างๆสำคัญสำคัญนะฮะว่าเราจะต้องดูหรือต้องระวังตรงไหนบ้าง ยังไงถึงจะเรียกว่าผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับ ในแต่ละขั้นตอนตั้งแต่ก่อน launch ระหว่าง launch หลัง launch นะครับ แล้วตั้งแต่ก่อนยก segment ระหว่างการยก segment แล้วก็หลังการยก segment แล้วจาก ITP ตัวนี้เนี่ยสามารถพัฒนาต่อไปเป็น checklist นะใน checklist มันก็จะมีในแต่ละขั้นตอนอย่างเช่น ก่อน launch เราต้องเช็คอะไรบ้าง ระหว่าง launch ต้องดูอะไรบ้าง แล้วก็หลังจากเช็คแล้วในแต่ละขั้นตอนก็ต้องมีการลงชื่อกำกับ ตัว checklist เนี่ย ที่จากประสบการณ์ที่เคยทำนะ อยากถ้าเป็นไปได้อยากจะระบุคน operate หรือคนปฏิบัติกับคนเช็ค ควรจะเป็นคนละคนกัน นะเพราะถ้าเกิดเป็นคนคนเดียวกันบางทีเขาไม่เห็น ข้อผิดพลาดของตัวเขาเองหรอกเพราะถ้าเขาเห็นเขาก็ทำแล้วถูกไหมครับ ถ้าเขาเห็นเขาก็แก้แล้ว หรือว่าโอเปอเรเตอร์จาก TUT หนึ่งไปเช็ค operator ของ TUT สอง operator TUT สองกลับมาเช็ค TUT หนึ่งอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นต่างคนกันเนี่ย มันจะมองต่างกัน จะทำให้spot ความผิดพลาดได้นะฮะ นะนี้มาพูดถึงเรื่อง HACCP HAZOP นะครับ HACCP HAZOP ก็คือขั้นตอนที่เหมือนกับเป็น brainstorming ก่อนที่เราจะมา operate launcher นะครับ HACCP ย่อมาจาก Hazard Identification ก็คือ การ ระบุหรือว่าการหา อันตรายหรือความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะฮะ HAZOP ก็คือ Hazard and Operability Study ก็คือ หลังจากที่เราหาจุดอันตรายมาแล้วเนี่ย ในขั้นตอนการต่อไปเนี่ยก็ต้อง หาทางป้องกัน ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการที่จะสามารถลดอุบัติเหตุ หรือว่าลดอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อันนี้เป็น guideline โดยทั่วไปนะของ HACCP HAZOP ว่าจะต้องเช็คอะไรบ้าง นะผมจะไม่ลงตรงนี้แล้วกัน เพราะว่า ผมอยากจะมาลงรายละเอียดตรงนี้มากกว่านะครับ ตรงที่ตรงกับงานก่อสร้างของตัว launcher โดยคร่าวๆเนี่ยผมแบ่งออกเป็น 3 เรื่องนะ ทั้งเรื่อง Site Condition เรื่อง Equipment Condition แล้วก็เรื่อง Tools Condition นะครับ Site Condition ก็แน่นอนว่าไซต์งานของเราเนี่ย มันอยู่ตรงไหน แล้วอันตรายตรงนั้นมีอะไรบ้างนะฮะมีการจราจร วิ่งผ่านอยู่หนาแน่นอะไรแค่ไหน นะ launcher เราต้อง launch ข้ามถนนนะข้าม บางทีก็ไปข้าม overpass ไปข้าม underpass ไปข้ามทางรถไฟนะหรือไปข้ามแม่น้ำลำคลอง อะไรพวกนี้ก็อันตรายมันก็อาจจะต่างกัน วิธีการแก้ไขก็ต่างกัน ถ้าเรา launch อยู่ไปใกล้กับเสาไฟฟ้าแรงสูงอันนี้ก็อันตรายหนักเลย พวก headroom ต่างๆเรื่อง equipment condition เนี่ยก็คือ equipment โดยทั่วไปเลย นะครับไม่ว่าจะ winch หรือว่าแจ็คหรือมอเตอร์หรือ generator หรือระบบสายไฟอะไรทั้งหลายนะก็ต้องมีระบบตรวจเช็คตรวจสอบ พวก tool condition ทั้งหลายก็ต้องมีการคำนึงถึงแล้วก็มีการ ระบุนะฮะว่าจะตรวจเช็คตรวจสอบอะไรกันยังไงนะไม่ว่าสลิงโซ่ shackle พวกล็อกโซ่นะพวก PT bar เทฟลอน แล้วก็นอกจากนั้นพวก PPE อุปกรณ์ความปลอดภัยของตัวโอเปอเรเตอร์เองนะฮะ พวก สาย belt เพื่อความปลอดภัยในการทำงานบนที่สูง พวกแพลตฟอร์มราวกันตกอะไรทั้งหลายนะในแต่ละจุดของ launcher ที่โอเปอเรเตอร์เนี่ย จะต้องเดินไปดูหรือเดินไปถึงนะฮะก็ต้อง provide มีบันไดให้มีแพลตฟอร์มให้มีราวกันตกให้ นะเพื่อความปลอดภัยของตัวโอเปอเรเตอร์ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องEquipment testing แล้วก็เกี่ยวเรื่อง training ต่างๆนะฮะ ในบ้านเราก็มีกฎหมาย control อยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นพวกอุปกรณ์การยกทั้งหลายเนี่ย จริงๆก็มีตัวกฎกระทรวงระบุอยู่นะฮะในบางอุปกรณ์ เช่น ที่เราใช้กันเยอะๆก็พวกสลิง หรือว่าโซ่อะไรพวกนี้เขาก็จะมี guideline ระบุอย่างชัดเจนนะแต่ PT bar เนี่ย เนื่องจากยังไม่มีกฎกระทรวงอะไรเนี่ยระบุออกมาชัดเจนนะทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเรานะฮะที่ต้องคอยตรวจสอบ ถ้าพูดถึงทางด้าน strength เนี่ยหรือกำลังรับน้ำหนักเนี่ย ก็เรียกว่ามันรับได้เท่ากันนะครับ ทั้ง hot roll ทั้ง cold roll แต่ว่าถ้ามองไปลึกๆ นอกจากเรื่องการรับน้ำหนักแล้วเนี่ยเรื่อง property ทางด้านอื่นเนี่ย ก็มันก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยไม่ว่าสภาพพื้นผิวความ consistency ของตัวเนื้อ material โดยเฉพาะเรื่อง ductility นะฮะตัว cold roll เนี่ยจะดีกว่า ก็คือจับมันโค้งงออะไรได้มากกว่า ขณะที่ hot roll เนี่ย มันจะค่อนข้างเปราะกว่า อีกเรื่องหนึ่งที่ต้อง ควรจะใส่ใจนะครับ ก็คือตัว nut ที่ใช้กับ PT bar เนี่ยจะมี 2 แบบนะ จะเป็น spherical nut กับ flat nut นะครับ ตัว spherical nut เนี่ยก็คือพูดง่ายมันพอรับมุมได้บ้างนะ ถ้าจะไม่ผิดบวกลบ 4%อะไรเนี่ยน่าจะได้ จริงอยู่เราดีไซน์ให้มันรับแรงในแนวตั้งฉากกับตัว bearing plate บางครั้งเนี่ย bar กับ plate มันไม่ได้ตั้งฉากกันเป๊ะหรอกครับในหลายกรณี เพราะฉะนั้นควรจะใช้ไอ้ตัว spherical nut เนี่ยมันก็จะช่วยได้มากกว่าเพราะมันปรับได้บ้าง ตัว flat nut เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ในงานที่เราหล่อหรือเราฝังอยู่ในคอนกรีตอะไรพวกนั้น เพราะตัวนั้นเนี่ย มันจะยังไงมันก็ คงที่ของมันอยู่แล้ว เพราะเราเดี๋ยวเราหล่อคอนกรีตทับ มันก็จะเป็นไปตามทรงมัน เพียงแต่ว่าแต่พูดถึงใน launcher เนี่ยมันใช้ในโครงสร้างเหล็ก แล้วมีการ reuse ไป อยู่เรื่อยๆเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ควรจะตัว spherical เนี่ยจะยืดอายุการใช้งานของตัว บาร์ได้มากกว่านะครับ เรื่องหนึ่งที่น่าลองคิดกันดูแล้วก็คำนึงถึงนะครับ การที่ขันบาร์โดยใช้วิธีเอาค้อนตีเนี่ยคือการตีตัวไปที่ nut ของบาร์เนี่ย คือเราไม่ได้ apply torque เข้าสู่ nut อย่างเดียวนะ นอกจาก torque แล้วสิ่งที่ได้เนี่ย เราได้ทั้ง shear ได้ทั้ง bending แถมมาบนหางบาร์ตรงนั้นด้วยถูกไหมครับ เพราะแรงที่ตีมันก็ไม่ได้ไปไหน มันก็ถ่ายมาที่ nut ซึ่ง nut มันก็ไปทำกับบาร์อีกอยู่ดี นะแล้วเกิดถ้า nut เรามีความสูง ด้วยแรงที่ตีเนี่ยมันเหมือนกับไปบิด ก็คือเกิด bending ในบาร์ อีกครั้งหนึ่งนะแล้วการที่เราต้องต่อด้วยวิธีนี้แล้วก็ต้องมีการ ตีตรง nut เนี่ยทุกวันทุกวัน นะครับ ผมว่ามันก็เป็นการ ลดอายุการใช้งานของบาร์ แล้วปกติถ้าเกิดเราดึงบาร์ด้วยวิธี stretching jack แน่นอนมันอาจจะกินเวลามากกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ว่ามันได้ผลดีหลายเรื่องเลยนะเรื่องแรกก็คือการดึงบาร์เนี่ยตัวบาร์เราก็จะไม่ได้รับทั้งแรงเฉือนหรือว่าแรง bending นะรับแรงดึง pure ๆถูกไหมครับ แล้วปกติ การดึงบาร์เนี่ยเขาจะระบุให้ดึงให้ชนะ กับแรงที่มันจะเกิดด้วย เช่น บาร์ตัวนั้นยึดหลัง segment เพื่อที่ยก segment เนี่ย เขาจะดึงบาร์ให้ แรงดึงเนี่ยจะต้องชนะแรงที่จะเกิด เพราะฉะนั้นพอเราดึงบาร์เสร็จแล้วเนี่ยก็เหมือนกับ เวลาเรายก segment เนี่ยแรงมันก็จะไม่เกินกับที่เราดึงเอาไว้ เพราะแรงที่เกิดขึ้นทีหลังมันน้อยกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นการดึงบาร์เนี่ยนอกจากจะไม่เกิด shear ไม่เกิด bending แล้วเนี่ย เราเหมือนกับเราเป็นการ test bar ทุกครั้งเลยที่เราจะยก segment ถูกไหมครับ เพราะเราดึงเนี่ยมากกว่าแรงที่จะเกิด เพราะถ้างั้นถ้าบาร์มันจะขาดหรือบาร์มี defect bar มันจะอะไรเนี่ยเราจะรู้เลยรู้ตั้งแต่เพราะตอนดึงเนี่ยเรายังก็คือติดตั้ง bar บนหลัง segment ตอนที่ segment ยังอยู่บนพื้นดินยังไม่ได้ยกนะแต่ว่าเราดึงก็คือเรา apply force เข้าไปในบาร์ก่อน ถ้า bar มี defect มีอะไรถ้าเราก็รู้ตอนนั้นเลยถ้าดึงแล้วมัน บาร์มันขาดหรือมันอะไรเนี่ยก็คือเห็นเลย ก็เหมือนกับเป็นการ test bar ไปในตัว นะในทุกครั้งที่เราทำการ ติดตั้งบาร์ด้วยการดึงบาร์นะครับ นี่ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะฮะอาจจะเสียเวลาเยอะกว่าหน่อยแต่ว่า มันก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับก็ อยากจะฝากให้ลองคิดแล้วลองพิจารณากันดู
ติดตามข่าวสารและความรู้ดีๆจากกองฝึกอบรมกรมทางหลวงได้ที่ Facebook YouTube X TikTok และเว็บไซต์กองฝึกอบรม